Maybe we got to do better. Maybe we gotta do it together. Maybe we lost our way somehow.
อยากอยากจะได้เดอะเดอะเบิร์นกับเอ็กคอมอ่ะแค่นั้นแหละ
อะอาเบอร์กันนาคอม
ไอ้ที่เซตเท่าไหร่นะ
ไอ้ที่มัน
เหรียญเดียวใช่ไหม
เออเหรียญเดียวอ่ะ
ใครมีแมปอะไรไหม
อืม
ขับสุ่มขับสุ่ม
เฮ้ย แล้วตรงท่าตรงตรงตรงท่าเรือใครดูยังเกือบมันมีของนะเว้ย
กดที่ขวาได้เลย ที่ขวาได้เลย
เออแหมแล้วกู
เนี่ย
ก็ไม่บอก
ไรกูรู้แล้วเมียกูเห็นตั้งนานแล้วสัตว์กูเห็นตั้งแต่มันออกมาชั่วโมงแรก
ไอ้ ไอ้ที่มันมีไบโอช็อคภาคหนึ่ง The Burn The Darkness สองแล้วก็ XCOM Enemy Unknown
นั่นแหละเหรียญเดียว
BioShock ดี
เจออะไรไหม
เออกูขอแค่สองเกมนอกนั้นมึงเอาไป
เออ
โอ้ยเจอแคมป์เจอกระเป๋าด้วยว่ะกระเป๋าเหลืองมันของได้เยอะกว่า
ให้หมดเลยไป
เหรอ
เออ
เอาความมั่นใจมาจากไหนเรื่องข้างหลัง
นะฮะ กระเป๋าเหลืองได้เยอะกว่า
ไอ้เหี้ยเมืองตั้งใหญ่นะไม่มีกระเป๋าดอกให้กูสักใบ
มา
เมียรอไปก่อนนะ
ก็ไม่แม่นเลยวะ
อ่า
ก็ต้องทีเดียวตายนะ
ขอโทษป่ะ
ตอนนี้เจอรีเอนฟิลสองกระบอกแล้วเนี่ย
เนี่ยได้วินเชสเตอร์มา
เจอท่อเอาไปทำอะไรครับ
ไม่รู้อ่ะ
คอร์สเนี่ย
เนี่ยกระเป๋าเหลืองใส่ได้เยอะกว่าประมาณ เท่าไหร่วะแปดช่อง
เหรอเออ
เอออันนี้ใส่กระเป๋าสีน้ำเงินได้แค่สี่ช่อง
กูมีในของครับกันกันกูจะดูหน่อยครับยังไงได้
เออเจอกระติกน้ำอ่ะโอเคพอได้อยู่ใครมี bandage อะไรพวกยาไหมต้องการวะ
มีมีมี
เนี่ยปลาแฟร์จังไอ้ห่าเอ้ย ปลากันเป็นว่าเล่นเลย
กินน้ำก่อนตอนนี้
พอ
เอ๊ะ
ขาดแคลน
มันไม่มีสูตรคราฟให้เลยวะ
ไม่มีไม่มีสุ่มคราฟอย่างเดียวเนี่ย
อืมก็มันเพิ่งเพิ่งก็ไม่เกมใหม่เนี่ยฮะได้ไม่กี่วันเอง
อืมกูรู้
สองสามวันเองมั้งเกมเนี้ย
เออ
บอนโจคลิป
เหี้ยพวกท่อนไม้กูทิ้งไปเลย
เฮ้ยเจอแม็กนี่ว่ะโอ้โหแต่ไม่มีปืนก็เก็บไว้ก่อน
ใครเจอบอนโจคลิปขอนะ
บนโจคลิปเหรอไม่มีว่ะ
อะไร
ไม่แต่ double barrel กับไอเนี่ยอ่ะลุงโมอ่ะ
เร็วคณะเด็กแว้นเราจะพร้อมไปกันแล้วนะฮะ
ครับผม
ไปขึ้นรถขึ้นรถ
Orange อะไรวะเนี่ย Orange Campsite อ๋อ เอาเอาเอาไปสักอันแล้วกัน ใส่ไปเป็น
น้ำมันแม่งโคตรแดกเยอะเลยรถเนี่ย
เฮ้ยทำไมไม่เอาเครื่องเครื่องปั่นไฟนั่นด้วยวะ
มันทำที่อะไรไม่มีแบต
พวกนายแก๊งเด็กแว้นนานเปล่าพวกนาย
มันไว้นี่ไว้ปั่นไฟแล้วไปเปิดไฟเวลาเราแคมป์อะไรเงี้ย
ยังยังไม่รู้เลยว่าเมีย อ๋อตอนนี้หาทางก่อน
เฮ้ยรอกูด้วยเฮ้ย
ขับออกมาเลี้ยวขวาขับออกมาเลี้ยวขวา
<laughs> แป๊บแป๊บโอเค
ตามถนนน่ะตามถนนน่ะ
ไม่รอเลยไม่รอเลย
ต้องไปตามหาไอ้เมีย
เออตอนอยู่บนรถมันใช้ยาใช้อะไรได้หมดเลยนะ
ก็ดีไง
แดกน้ำแป๊บ นมสตรอเบอรี่
รอเขาด้วยไม่รอเลยเดี๋ยวหลงทาง
ใช่ป่าวะที่นี่ป่าวะ ตรงมาเรื่อยๆเลยครับ
เห็นแล้วเห็นแล้วเติมกำลังตามไปอยู่
ทำไมมึงกลับมาที่เดิมวะ
อ้าวนี่อ้าวนี่มาเมืองอีกเมืองหนึ่งแล้วเมีย
อืม
มันอยู่ตรงไหนวะ หาก่อน
สนามเด็กเล่นลืมสนามเด็กเล่น
อันนี้เข้าเมืองแล้วใช่ไหมเพิ่ม
มึงอยากเล่น ไปเจอรถแล้วอ่ะรถเมียหรือเปล่า
ไม่ใช่เอ้ยเอารถคันนี้เปล่าเปลี่ยนป่ะ
ไม่ใช่ เปลี่ยน
เอางี้ถ้าทั้งเจอค่ายทหารมึงก็รู้ว่ากูอยู่ไหนอ่ะ
ทำไมน้ำมัน
แม่งเลือดเต็มเลยวะ โอ้โหเมืองอะไรวะเนี่ยไอเชี่ยซอมบี้เต็มเลย
เริ่ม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  เอาดีๆเดี๋ยวรถระเบิด
แย่แล้วแย่แล้ว ถอยไม่ได้เฮ้ยติดอะไร
ฮัลโหลอยู่นี่อยู่นี่ฮัลโหล
เออเออ
เกิดอะไรขึ้นตรงนั้น
เจอตรงนี้ให้ รีบไป
เอาคันไหนอะคันไหนก็ได้นะ
หมดแล้วเริ่มซอมบี้เหลือตัวเดียว ซอมบี้เหลือตัวเดียวเคลียร์ดิ
ปันปันมัน
เริ่มขอพีขอพาร์ทหน่อย
ไหนทักมาดิทักมาดิ
ไหนดูที่ชายหาดมีอะไรบ้าง
ใครวะ กูกำลังจะแดกนมสตรอเบอรี่ไอ้สัสเอ้ยตัวน้ำ
โอ้มีสั้น
ไม่ต้องใส่พาร์ท
<laughs> นมสตรอเบอรี่เนี่ยนะ
เออ
ขึ้นเร็วขึ้นเร็วแล้วเวลาไม่มีไอ้
เฮ้ยเจอ magazine ขอบคุณมากเจอ
คันไหนวะ
magazine พอดีเลย
คันสีน้ำเงิน
นี่ นั่นนะไอ้สัส
เฮ้ยเจอนะเจอธนูเว้ย
เอ้ยไม่รอนะเว้ยครับ
เฮ้ยรอเลยรอกรอนรอกรอน
เร็วๆ
กูเหนื่อยอยู่แป๊บนึง แม่งเริ่มแม่งเริ่มหิวน่ะ
งั้นไปก่อนนะเว้ย
เอ้ยพิษขึ้น พิษขึ้นว่ะแม่งเอ้ยมียาแก้แก้พิษไหมอย่างเช่นยาส้มอะไรเงี้ยแบนเดดอะไรก็ได้
ไม่มีไม่มีไม่มีเดี๋ยวค่อยไปหาข้างหน้า
ไม่ไหวแล้วว่ะ
ตอนนี้กูมือสั่นแล้วอ่ะเพิ่มกูคงไม่ละ
แอบกดตรงไหนวะ
เลื่อนเหลือน้อยเปล่า อะไรนะการ
แมปอะ
ทำไม
กดตรงไหน
ไม่มี
เราไม่หาของที่นี่ก่อนเหรอเพิ่ม
ไม่ไม่
เออ ไม่หากันหรอก
หรือจะหา
เออจอดดิ
เฮ้ย มึงจะหากันจริงเหรอ
เออ
อ๋อหายาไปด้วยไง
บอกมันหาตำแหน่งเมียไม่เจอไงมันต้องใช้เวลานะ
เออว่าไง
จำไม่ได้แล้วไงจำจำไอ้ฟาร์มได้แต่ว่าจำไม่ได้ว่าไอ้เมียอยู่ตรงไหน
ทุกคนระวังด้วยนะจ๊ะ
กูคงอยู่ได้อีกไม่นานแล้วล่ะเลือดกูเหลือสี่แล้วเพื่อนเอ้ย
เฮ้ย magazine ขอเก็บแล้วกัน
โดนอ่ะ
ตอนนี้ซอมบี้มาเป็นกองทัพเลย
ปืนเนี่ยยิงไปเดี๋ยว
จะหมดแล้วกระสุนอ่ะ
เออเดี๋ยวก่อนตายไม่งั้นก็ตายเกิดใหม่ก็ได้
โอ้มันตีซอมบี้ยากจังวะ
เฮ้ยเจอลูกโม่ครับลืมมาเอาดิ
เก็บไปเลยเก็บไปเลย
โอ้โหเจอหมวกโจรเจอหมวกล่องเรือ
เจอถ่านวะ เฮ้ยเจอถ่านนะลืม
เก็บเก็บถ่านไว้มาเอาไว้ทำแสงได้เอ้ยเจอกระเป๋าใหญ่กว่า
ไหนขวาก็ใส่ไป
กระเป๋า travel pack ไปเก็บกระเป๋านี้ไว้ให้แล้วกัน
เจอกระสุนลูกซองมาดิใครใช้ลูกซองมา
ถ้าเจอใคร
เรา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 ใช้
ไม่มี
double barrel มามามา
มาเอาจะมาเนี่ย
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ตึกไหน
ไอการอยู่แถวไหนวะไอการ
เนี่ยเนี่ยคนที่โดดอยู่เนี่ย
โอเคโอเค
ฮะ
อยู่แถวไหน
อยู่ไหน
โดดเข้าไปข้างในข้างใน
จะได้ไปรับไง
เห็นแล้วเห็นแล้ว มันใช้ได้หรือใช้ได้ด้วยกัน
อยู่ไหนอ่ะไม่อยู่
มีมีอะไรสังเกตบ้างอะ
เปล่าวะ
เป็นอยู่ริมทะเลอ่ะเออตายเป็น
อ๋อ
ไปเจอเสื้อแล้วเว้ย
อยู่ริมทะเลที่มันจะมีสะพานยาวอ่ะ
เออจะได้ไปหนาวหนาวนมแล้วเลย
ยาวอ่ะ
ไอ้สงกรานต์เอ้ยมันเกิดเมืองเดียวกับกู
กูกูเกิดในป่าแต่กูเห็นสะพานอ่ะ
ใครมาตายตรงนิ้วเนี่ยสงกรานต์มึงอะแหละ
ใช่เหรอที่มีปืนพกอ่ะนะ
เออ
เออกูตายตรงนั้นแหละ
โห
Magic Clock
เฮ้ยกู เจอคนใช่ป่าวะ
Magic Clock คืออะไร
โอ้ย
Magic Clock ทำให้อะไร
มันใช้รักษาได้เปล่าวะ
เมจิกอ๋อเมเมจิคอก็เป็นผ้าคลุมแต่งแต่งเฉย
โอ้โหไอสัตว์แม่ง
ใส่นอกพวกเดียวกัน
เกมน่ารักหรือมันปัญญาอ่อนอยู่ไหมเนี่ย
ๆเกมมันดูบ้องแบวอะ
ป่วยซอมบี้ขี่โคตรยากเลย
มองแบว กูนะเจ๊
มี bandage ไหมลูก
มีมีเมา
ฆ่าตัวตายไงวะ
ก็ไปให้ผีตบอ่ะ
เฮ้ยเมียกูมาเมืองเดิมใช่ป่าวะ
ผีไม่มี มันเหมือนกันทุกเมืองแหละสงกรานต์
เออว่ะเมืองไม่เหมือนกันไอ้สัส
ปืนพกไม่เอา
เฮ้ยเมืองเดิมเมียกูมาเมืองเดิม
โอ้ย ไอห่าเอ้ยพิษเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ยัดเข้กูตายเลยแน่เลย
ตรงไหนวะ
กูกูอยู่ตรงศพกูแล้วกูอยู่ตรงศพ
เอาไงดีวะเพิ่มพิษพิษแม่งกูเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้ว
กำลังเดินไป
เนี่ยใส่ปืนก่อน
ไม่รู้ว่าใช่ป่ะนะแต่เมื่อกี้มิ่งเห็นคนตาย
อะไรนะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ทำไงดีวะจะตายเยอะ
แล้วที่ไหนเจอศพซอมบี้เยอะก็แถวนั้นพวกเราอยู่นะ
อยู่ตรงรถสีเขียวที่พัง
สงกรานต์นี่ไงกูอยู่สงกรานต์ว่ะเพิ่ม
เออ
เออ อยู่มันไว้
หาหาหายาหน่อยดิ อะไรอ่ะ
ปื้มเอา bandage มาหน่อยดิ
มาเอาไป
ไหนมึงอยู่ไหน
ทำอะไรวะสงกรานต์
ข้างหน้ามึงเนี่ย
กางเกงเหรอ
กูต้องหายาแต่กูไม่มียาเลย
เออ เก็บกางเกงใส่
เดี๋ยวกำลังกำลังพยายามกำลังพยายามนึกอยู่ทางไป
หาแถวไหนแล้วบ้างอ่ะ
Half Circle Rail อะไรวะ
เจ๋งเฮ้ยใครใครอยากใครเอาลูกโม่เปล่าตอนนี้กูเจอปืนอีกกระบอกเนี่ย
มีแล้ว
ไม่กด R แล้วมันไม่เห็น reload ให้กูเลยวะ
ตอนนี้ปืนเยอะไปก็ไม่ดีเท่าไหร่
ไม่มีลูก
Double Barrel ทิ้งดีไหมเนี่ยแม่งไม่ค่อยได้ใช้แล้วเอาเปล่าเอาเปล่าไปปืน
เอามามีอะไรใช้ดาบก็พอ
เอ้ยเอาไปด้วยดิเผื่อยิงผีอะไรอย่างงี้
ไปเร็วเราต้องรีบไปตามหาเมียต่อ
เอาเปล่าตอบไว้ตรงนี้แล้วนะ
เออคอป up skill มากนะเผื่อมันจะช่วยลด
ยังยังนี่นี่มามานี่ก่อนดิอ้าว
อัพ
ไม่เอาปืนเหรอ
up skill survival ไม่เอา
survival ก่อนใช่ไหม
up skill survival อ่ะเผื่อมันจะช่วยลด กันเกิดพิษได้
โอเคโอเค แม่งก็ยังก็ไป
ไอเมียเดินไปไหนแล้ววะ
ต้องหายามามา
ข้างหลัง
อ๋อ
กินว่ะมันถึงจะมันถึงจะลดให้ให้หน่อยอะ
เห็นแล้ว
ก็ไปที่นั่นไง
โอ้ ยเลือดเหลือสี่สงกรานต์เติมตามมาหน่อยสงกรานต์
สะพานอ่ะ
อันนึงเจอกระสุนว่ะไม่รู้กระสุนอะไร
กระสุนอะไร
ไปที่สะพานอ่ะ
ไม่รู้
พับ
เดี๋ยวทิ้งของ
อะไร
ไปที่สะพานกัน
ขึ้นรถ
ไปหาเต็นท์หมอ
ไม่ใช่
เดี๋ยวค่อยไปดีกว่าไปด้วยกันเนี่ยแหละ
ตามมาแล้วกัน
ปิดไฟก่อนมันเช้าแล้ว
สะพานอาจจะมียาอยู่
เออปิดไฟประหยัดน้ำมัน
ใช่มันเกี่ยว
เกี่ยว
สงกรานต์เดินตามมาแล้วเดี๋ยวตาย
อะไรไหมเนี่ย
เฮ้ยไม่แน่เว้ยคอปอาจจะประหยัดน้ำมันจริงๆก็ได้
เออ นับดิ
โอ้แม่งโคตร survival เลย
เราก็ยังไม่รู้เราก็ยังไม่รู้ระบบอะไรกับเกมนี้
ใช่ก็เพิ่งกันเล่นกันนี่ไง
ตอนนี้ภาพกูเป็นขาวดำเว้ยกูจะมองอะไรไม่ค่อยเห็นมาก
นั่นแหละใกล้ตายแล้ว
ขาวดำแล้วเหรอ
อืมใกล้ตายเต็มที่แล้ว
เฮ้ยโอ้โหปืนลูกซอง
สงสารคนคนนี้จริง
เฮ้ยเจอแล้วเมียอ้าวไม่ใช่
ๆอ่ามั่วยะมั่วยะ
เมียแป๊บนึงเมีย
เจอรถ
ฮะ
น้ำก่อน
เจอรถบานเลย
น้ำ
โอ้โหรถสวยนะเนี่ยตรงนู้น
อันนี้ใช้ไม่ได้อันนี้มันสดไม่ปืนพก ไหนวะพวกมึงอยู่ไหนกันไม
อันนี้แม็ก
่
อยู่
ปืนพกเหรอวะ
อยู่โรงเก็บเครื่องบินอ่ะ
มีปืนพกอ่ะ
เฮ้ยรถกูเอง
มึงก็เก็บไปดิ
แป๊บนึง
แม่งเอ้ยเอาสลดความเลย
ไอ้คอปถอยออกมาไปเอาถอยออกมา
ที่นี่อาจจะมีของนะเข้าไปดูกัน
กูเอาสลดความเลยฮะ
เพิ่ม
เจอ
อ๋อ
เจอเจอเจอแคมป์ยังเนี่ยเพิ่ม
เจอเอ่อเจอที่มันเป็นโรงเก็บเครื่องบินนะเยอะ
สงกรานต์เดิมนี่มาไปไปค่ายทหารก็ได้ค่ายทหารตรงนั้นน่ะ
แต่ว่าถ้า อย่างนี้ก็ดีเดี๋ยวว่าต้องเจอโอ้โหซอมบี้น่าจะเยอะน่าดูอะ
ๆเยอะมาก
น่ากลัวโหดนะอ่า
เอาปืนเปล่ามีปืนยิงช่วยได้
อย่าไปยิงเลยเก็บไว้ทำอย่างอื่น
เฮ้ยซอมบี้นอน โอเคโอเค
กูเริ่มมึนกับภาพแล้วอ่ะ อันนี้กลางคืนใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ย
ไอ้ไประวังเฮ้ย
แรงหมดแรงหมด
แต่ว่าคือมึงกูไม่รู้แต่ที่รู้กูขับ
เนี่ยมาหายาเนี่ยได้ยาแล้วเนี่ยแบบแม็ก
เฮ้ยเจอยาแล้วเจอยาแล้ว
เฮ้ยขอขอ กู
เฮ้ยข้างหน้าเปลืองปะวะเดี๋ยว
กูโดนพิษไง
สูงก่อน
เดี๋ยวต้องไปรักษาไอ้เหมียอีก
แรงหมดว่ะ
ไอ้เหมีย
ขอสักกระปุกกระปุกเดียว
ยังไงเมียข้ามสะพานไม่ได้ว่ะสะพาน
ไหนยา
ไม่ได้ไม่ได้สงกรานต์ระวัง
ขาด
นี่นี่นี่คอปมาแอนตี้ไบโอติก
นะซอมบี้มี
เดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหาแล้วเออนั่นแหละแอนตี้มันช่วยได้เยอะอยู่
เนี่ยหาย มามามาเอาไปเลย
ไอ้เหี้ยเร็วๆ
ไอเวนได้ของ
ซอมกูลากซอมบี้อยู่
เฮ้ยมีนี่ไงเป็นพยาบาลอ่ะ
รีบมาเคลียร์หน่อยเฮ้ย
เก็บเก็บเก็บ
ลืมเคลียร์หน่อยเนี่ย
มามา อยู่ไหนอยู่ไหน
ลากอยู่เนี่ย
เอาปืนยิงเลยเหรอ
เออยิงเลย
โอเครับทราบ ต้องสามนัดถึงจะตายวะ
ไม่ถ้ายิงจ่อที่เต็มเต็มหัว
มี
เชี่ยกระสุน
อ๋อเต็มหัวใช่
มี
ลูกซองนะจ๊ะ
ป่ะ
มี bandage
สงกรานต์เจออะไรเปล่า
มียาเนี่ยไอเมีย
ไหนอ่ะ
นี่ไงตั้งบนโต๊ะเนี่ย
เอา bandage มาหน่อยเริ่มกู
ไอ้ไประวัง
เออ
เลือดเหลือสองจุดแล้ว
ไอ้ไปถอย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 
มาดิเอาดิอยู่นะ
ยิงไม่ยิงกูไม่จะโดนป่ะ
ยังไม่พออยู่ดีอ่ะ
ซอมบี้สปาวแล้ว
อ่ะไหนวะไอ้ไปนี่ปะวะ
กูอยู่เนี่ยเออ
ไปมา
ด่วนเลยด่วนเลย
เอ่อเอาอะไรนะแบนเดด
เอา bandage มี สองอันเลยก็ได้ ตายหาเลย
เดี๋ยวคราฟใหม่แป๊บ
มามึงเข้ามา มา
ไม่ช่วยกูหน่อยเหรอ
ตีอยู่
เออ
เฮ้ย
ตีแล้วถอยมันต้องตีแล้วถอย
เฮ้ยตรงตรงตรงหอมีปืนกระบอกหนึ่ง
ไปฉายเอามาทำไม
อะไรไม่มี
มีขวดน้ำด้วยเก็บขวดน้ำก่อน
เราแคมป์มาอยู่
เฮ้ย
กูแคมป์มาอยู่ที่สะพาน
มาเร็วๆ ปาไปเถอะเราต้องรีบไปช่วยพวกมัน
กูแคมป์ที่นี่แล้วกัน เพิ่มกูแคมป์อยู่ที่รถถังรถถังนะเว้ย
รถถังตรงไหนอะสะพานอ่ะ
ที่ไป เออ เพราะว่าคงไม่ไหวแล้วอ่ะจริงๆ
เออ
มี antibiotic
เข้าเมืองไม่ไหวแล้ว
เหลือไหมเนี่ย
ไม่เหลือแล้วหมดแล้ว
เดี๋ยวกูแดกน้ำไปขวดเดียวขึ้นมาแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เยอะเลยบอกแล้ว
ไม่กินน้ำเน่าเลย
เรื่องของเก๋
อืม
พยายามอย่าไปกินน้ำเน่ามันจะขึ้นว่า moody อ่ะมันจะขึ้นว่า moody
วูดี้เหรอ
อ่า moody คือน้ำเน่า
แต่ดูตรงไหนวะเนี่ย
ไม่เห็นขึ้น
มันจะมีชื่อก่อนเก็บ
อ๋อเห็นละวูดี้ไอสัตว์ทิ้ง
แต่ชื่อว่ามูดี้
กูทิ้งมูดี้ก่อนนะ
skill ไอ้กด
มาดิวะขึ้นรถเร็ว
R แล้วมันไม่ reload แล้วเพิ่ม
อันนึงอันนึงทิ้งของมูดี้ก่อน
ปะไปปะ
ถ้าจะถ้าจะเยอะอยู่
ตอนนี้กูเริ่มหิวอาหารแล้วน้ำไม่เท่าไหร่
ๆเราต้องไปช่วยสองคนนั้นด่วนละ
เออแหละรับทราบรับทราบ อยู่หอบังคับการนะ
เฮ้ยรถระเบิดหายไปเลย
รถใครวะ
<laughs> รถรถรถที่มันมีมาจอดเนี่ย
กูอยู่เหมือนเหมือนเป็นขอบเกาะเลยอะเพิ่มริมริมริมเมืองอะ
ไปไหนแล้ววะไปไหนกันหมดละ อะไรนะพูดเลยนะ
อยู่ริมอะอยู่ริมอะ
ทำไม
มันอยู่ขอบขอบเลยอะรอมาเนี่ย
เออรอก่อนแป๊บหนึ่ง
นี่ซอมบี้ขี่กันด้วย
ไปไปมายังพวก
เออปล่อยแม่งไปเถอะ
เร็วๆมาเร็ว
วิ่งอยู่ไปเลยมึงจะโบกทำไม
ปืน reload ไม่ได้
กำลังวิ่งอยู่
ไอ้มีแมกนัมด้วยนี่ว่ะไม่มีใครเก็บเลย
ๆแมกนัมหมด
เอ้ยกางเกงเขียวชอบชอบ
ลูกเปล่า เร็วๆเร็วๆขึ้นรถ
ชอบใส่กางเกงเขียว
เดี๋ยวต้องเติมน้ำมันแล้วล่ะ น้ำมันเริ่มหมดแล้ว
มา ไอสัตว์ไม่มีเสื้อ
เลือดกูห้าสิบเอง แล้วโค้ดไปไหนหมดแล้วเนี่ยจะมาคราฟ
อ้าวรถรถม่วงระเบิด โอเค ปะขึ้นรถเถอะ
แล้วเครื่องบินเขาได้ไหมวะ
ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยเจอเจอเบอร์รี่ เฮ้ยเวยเลย อืม เอ้ย
ฟ้าขึ้นรถแล้วเด้อ
ไอ้ส่งตกใจหมดแม่งเลย
แล้วรถสีฟ้าเอาอย่าง
เดี๋ยวขอกินเบอร์รี่แป๊บหิว อ่าแม่งไม่แม่งเปอร์เซ็นต์ไม่ขึ้นเลยแต่ทำให้ อาการหิวน้อยลง
ไปแล้วนะเว้ย
เฮ้ยรอกูด้วย
ว้าวดิกดิก ตามมายัง
ตามอยู่ตามอยู่
เนี่ยไมโคร reload ไม่ได้วะอัน
เออ
น้ำมันเหลือเท่าไหร่แล้วเพิ่ม
เดียวกันปะ
เพราะว่ามึงไม่มีกระสุนไง
เหลือเก้าสิบแล้ว
ฮะ
ไอ้ในกล่องเนี่ยนะ
เหลือเก้าสิบเก้าสิบ
กูเจ็ดสิบห้าวะ
อะไรวะ
จ้า เหยียบ
มึงขับอะไรของมึงวะ
เหยียบเหยียบไงเหยียบ
มัน มันมันกดกดตัวทีดูดิว่ามันใช้กระสุนอะไร
กำลังไปกำลังไปรอก่อนนะจ๊ะ
กูอยู่ที่รถถังอะ
กำลังสุ่มๆทางอยู่กำลังสุ่มๆทางมาเรื่อย
สมทางซะด้วยแม่งเออ
มันจะย้อนมาที่เดิม
ๆมันต้องกลับมาอยู่แล้ว
ขอเก็บ ขอเก็บเบอร์รี่กลางป่าได้ไหมกูหิว
เลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวา เอ้ยนี่มันทางที่เรามาแล้วนี่หว่าเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
โอ้ย
มุดมุดมุดทะลุป่า
เดินไปเรื่อยๆปะล่ะ
เฮ้ยอยากกินควางอ่ะกินได้ไหมเนี่ย
ไม่ต้องกินเหล้าไปช่วยพวกนั้นก่อน
โอ้ยกูหิว หิวความหิวเจ็ดสิบสามแล้ว
อันนี้อันนี้เราตรงมาใช่ไหม
ฮะ ไม่รู้ถามกู
เมื่อกี้เราตรงมา
ถามกูได้เรื่อง
ดูของก่อน
<laughs>
ตามมายังครับ
ตามอยู่เว้ยเหรอ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
มองเอาก็ได้มันมองได้อยู่แล้ว
เห็นอยู่
โคตรเจ๋งอ่ะ แม่งเหมือนสมโคตรสมจริง <laughs> สมจริงเลยเนี่ย
อืมเจออะไรต่อไป
ไอ้เปิ้มกูขอเก็บเชอรี่ข้างทางได้ไหมกูหิว
เหยียบซอมบี้อ่ะ
เก็บ มาเอาของกินเนี่ยมีเยอะเลยเนี่ย
เอ้ยเจอที่มันมีอ่ารถตำรวจเยอะๆอะ
เอาของไม่บูดนะเอาของไม่บูดนะ โอ้ยซอมบี้ห่าอะไรเยอะแยะชิบหายเลย
หาของตรงนี้ก่อนตรงนี้มีชุดเกราะอยู่เมื่อกี้เห็น
โอเคโอเค
สงกรานต์ไปไหนวะสงกรานต์
ฮะ
อยู่ไหนวะ
หาของอยู่
มียามาให้กูด้วย
อุ้ย ไหวป่ะไหวป่ะพ่อ เฮ้ยเก็บฉีดยากูขอแล้วกัน
สบาย
เฮ้ยกูขอก่อนนี่เฮ้ย
โอเค ฮะ เอาใช่ไหม
มีเออ
กูแปดสิบแปดสิบสองแล้ววะ
กูก็แปดสิบสองตอนเนี้ย
อ่ะเอาไปเพื่อเพื่อนแล้ว
เดี๋ยวนะยาที่ไหน อะดรีนาลีน
เฮ้ย
ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย
สุด ทำไมอ่ะ
ยา
ตายว่ะ
เอาเป็นไรอ่ะ
เหยียบกับดัก
ทำไมเพื่อน
เอา
อยู่ไหนเมีย
ทำไม
โดน
เฮ้ย
โดนเลย
ไอ้ไปทำไมอ่ะไม่ไปใช้อ่ะไม่ใช้เหรอ
ฮะ เกิดที่ฟาร์มอ่ะเพิ่ม
ฟาร์มหาหาฟาร์มไม่เจอแล้ว
ไปไม่ใช้เหรอ
แป๊บนะขอทิ้งขอทิ้งของอันนี้ก่อน ขอทิ้งของเน่า
ใครเอาผ้าคลุมไหม
เอามาให้กูก็ได้
มามามา
เอาไปใส่เล่นไหม เยสเกาะมึงเท่ว่ะ
อันนี้ของเน่านะอย่าเก็บนะ
เอามา
ของเน่าเต็มเลยว่ะ
มาเร็วๆขึ้นรถเลย
แป๊บนึงแป๊บนึงทิ้งของเน่าก่อนเดี๋ยวแม่งเมียเด็ก
พ่อคุณพิเศษเอ๋ยจงบอกข้าเถอะ จะบีบแต่มะเขือเฮ้ย
เร็ว
เดี๋ยวในภูมิย่ามีอะไรกินไหม
แม่ง เน่า
เดี๋ยวเราเดี๋ยว
เอ้ยนี่ไงองุ่น
ยกเซตเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องไปหาปั๊มน้ำมันเติมอีกเนี่ย
กินองุ่นแป๊บดิ โอ้ขึ้นเลย ไอ้เช็คขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเอ้ยกูเมาแป๊บ
ขึ้นยังไป
คันไหนวะอ๋อ
อ๋อกินกินแล้วแม่งคือไอ้กินของเน่าอะไรเงี้ยแม่งจะขึ้นเลย ไอ้เชี่ยเลือดลดด้วยระยำ ระยำนะช่วยด้วยเลือดลดตายแน่ๆเลยอะ
เนี่ยอยู่แถวสนามกอล์ฟอ่ะ
นู่นไง
ไอ้เปิ้ม
ตอนนี้อยู่แถวสนามกอล์ฟอ่ะ
เปิ้มมีอะไรจะบอก
กูไม่รู้
เออตายไปเถอะครับ
เปิ้มมีอะไรจะบอก
เอ้ยกูเจอเอ้ยอะไรวะเนี่ย
เปิ้ม
อ๋อ
ฮะ
เปิ้ม
อ๋อค่ายทหารนี่หว่า
เปิ้มลาก่อนเพื่อน
ตายแล้วเหรอ
อ้า
ตายคารถว่ะ
ไอ้เหี้ย
อยู่หลังมึงอะ
ไม่เห็นเลย
แล้วไอ้ชั่นใช้เขาเขาเขาใช้อะไร
กระโดดดิกระโดดดิกระโดดดิ อ้าว
กระโดดอยู่กระโดดอยู่
อ้าวใครนอนตายวะ
หึ
อ้าว
ไอเมียมันตาย
อ๋อไอเชี่ยเมียไปเดินให้เขาฆ่าตาย
เอ้ยทำไมกด R reload ปืนไม่ได้วะ
เฮ้ยกูอยู่สนามกอล์ฟอ่ะเพิ่ม
ฮะก็อยู่แถวสนามกอล์ฟ
เออก็ หาดิ
กูอยู่หอดูดาวอ่ะ
เออเออรอตรงนั้นแหละ
เมื่อกี้เจอเมียเมียนอนตายแอะเลย
เจ็ดแม่ซอมบี้
วิตามิน
เร็ว
เออของกูลดแล้วเว้ย ไหนอยู่ไหน
ๆอยู่หอดูดาว
กูกำลังเดินไป
เอาขับรถไปคนละคันเลยไป
ไม่กูไม่ขับ
ทำไมอะ
ขับไปคนละคันเลยเฮ้ย
เดี๋ยวให้เมียขับ
โอ้กูขับอยู่กับเหี้ย
โอ้ไอเมียขับมันเพิ่งขับแล้วยังชนอยู่เลย
กูเห็นเมียแล้วเมียวิ่งวิ่งวิ่งมึงวิ่งมาที่เสาเนี่ยเสาธงสีแดงเนี่ย เมีย
กำลังไป
นั่นแหละซอมบี้ที่ตามมึงไม่เห็นมีเลยวะ
ตบมาแล้ว ขออาวุธด้วย
ไปนู่นน่ะที่รถ
เนี่ยเออตรงศพไอ้คอปเนี่ยมาเอาไป
ของเขา
นั่นเจอไอ้เมียแล้วมันเจอแล้วกูตายหาย
ใช้ก่อนนะ ไม่งั้นก็ฆ่าตัวตายกันทั้งสองคนอ่ะมาให้เกิดสนามกอล์ฟอ่ะ จะง่ายกว่า
กด
อ้าตาย
ไหนวะศพไอ้คอป
กดฆ่าตัวตาย กดฆ่าตัวตายได้นะ
เอ้ยเกิดสะพานอีกแล้ว
ไหนวะไอ้ศพไอ้คอปอยู่ไหนวะ
นู่นนู่นนู่นที่เพิ่มอยู่
นี่อยู่นี่
มึงขับรถไปด้วยไปขับรถไปที่
เกิด
ไม่เอา
ศพเขาด้วย
มันเกิดแต่เมืองเดิมอ่ะ
เรื่องมีอาหารไหม
ไม่มีแล้ว หมด
กูทิ้งของหน้ามึง
เฮ้ยเฮ้ยเบรกไม่อยู่เบรกไม่อยู่ เบรกไม่อยู่
จอดดีกด S
มันมันมันขับหรือส้นตีนอะไรวะเนี่ย
โอ้โหรถจะพัง
นั่น
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
โอ้ ยเครียด
เนี่ยไม่ไม่ไม่ค่อยให้ไว้ใจให้มันขับเลยนะ
ว่ายน้ำได้ปะวะ
ได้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  อ่ะจัดของให้เรียบร้อย
เซ็งเลยคราวนี้ แล้วกูจะเอาไงต่อไปกับตัวเองเนี่ย
เป่าโรงเรียน ตายดิฆ่าตัวตายไหมเกิดสนามกอล์ฟดิ
ไม่เอา
ไม่เอาก็ยังไม่เจอกันอยู่ดีเนี่ย
ประเด็นกูอยู่ตรงสะพานแค่นั้นแหละ
เย็นเด้อเพิ่ม ที พี เอ ดิ
<laughs> ไม่ใช่ไหมครับ
ผีนายอำเภอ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 
มันช่างสดใสเหลือเกินโอ้โห
เอ๊ หล่อแล้วปื้ม
ไปขึ้นรถกันเถอะ
ไม่ได้หลอกเพราะอะไรหรอกไปขโมยของกูมาวันเนี้ย
ชุดครอบล้วนๆชุดนี้ครอบล้วนๆเลย
หรือไม่ก็จะทิ้งจะทิ้งรถคันหนึ่งก็ได้เลือกเอา
เฮ้ยกลับเองก็ได้
ให้กูขับเหมือนนรกมาเยือนอ่ะ <laughs>
ตามมาแล้วกัน
อย่าขับเลย
ทำไมซอมบี้เยอะจังวะ
ขับเหมือนเล่นขี้อะ
เหยียบแป้งเหยียบเหยียบเหยียบ
ตกแค่
ระวังรถระเบิดได้เจี๊ย ควันมันจะขึ้น อันดับแรกเลย
ไอพวกชิ้นส่วนมันทำอะไรได้วะ
เฮ้ยปื้ม
ฮะ
หลุดเหรอ
ฟาร์ม
เฮ้ยชิ้นส่วนทำอะไรได้วะ
ชิ้นส่วนอะไรพวกผ้าพวกอะไรปะ
เลดดี้
ตะปูอะไรพวกเนี้ย
ทำกับดัก
ยังไม่รู้เลยวะ ยังยังยังไม่รู้อันนี้ยังไม่รู้
มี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 โค้ป่าวะเพิ่มกูต้องการโค้
มีแต่มีแต่อะไรวะ มีแต่รีเอนฟิล
เคนี่มันกับดักนี่ว่าวางกับดักก่อน
พระอาทิตย์ใกล้ตกอีกแล้วอ่ะเซ็งเลย
กูมี กูมีสวิปแม็กบานอ่ะ
เออ เมียเมียจะบอกไอ้กับดักที่เป็นตะปูอ่ะกูวางไว้เอง
ต้องบอกไอ้การในการเหยียบ
เหรอ
เออแย่จริงๆเลย
ขอได้โค้อะ